เพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา อ่ะ อะไร
ๆมาเล่นเบเบด
เล่น Beyblade กันนะครับ และตัวนี้มันจะเป็นสายป้องกันนะครับ สามารถป้องกันได้ทุกสายนะ แต่มันจะแพ้สายโจมตีนะ
ไหนดูที่สายป้องกันเป็นแบบไหน
มันป้องกันยังไง
เป็นยังไงหน้าตาขอดูหน้าตาเลย
มันจะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ
อืมวงกลมโอเค
มันป้องกันยังไง
Duh.
ก็เวลาหมุนน่ะ มันจะอยู่ศูนย์กลาง ศูนย์กลางก็คือตรงกลางตรงนี้เลย หมุนอยู่ตรงกลาง แต่ตัวโจมตีอ่ะมันจะไม่อยู่ตรงกลาง มันจะหมุนแล้วก็จุ่มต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 ุ่มไปเรื่อยไปเรื่อยๆสายโจมตีอ่ะ
อันนี้คือสายโจมตีเหรอ สีแดง
ขอดูสายโจมตีหน่อยหน้าตาเป็นยังไง
สีแดงกับสีฟ้า ก็จะมีสองอันสองอัน เดี๋ยวก่อนกลับด้านก่อน
ร้อนไหมลูก
อ๋ออันนี้คือ
อันนี้จะเป็นแบบไม่ใช่เหล็กนะ แต่อันนี้จะเป็นเหล็กของจริง
อืมฝั่งนี้เป็นเหมือนอลูมิเนียม
เพราะว่าถลอกได้
อ๋อถลอกไปแล้ว
แต่นี้ถลอกไม่ได้
เล่นหนักไปหน่อย
<laughs> เล่นหนักไปหน่อย มาเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะครับ
วันนี้ก็จะมีคู่แข่งกันสองคนนะครับเป็นน้องอเล็ก
อ่า เดี๋ยวขอ
อ่าอเล็กสวัสดีก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะใช้สายป้องกันนะครับ
สวัสดีครับโอ้
ลงต่อสู้กับสายโจมตีสะตัวนี้นะครับ
อ่าเล่นกับพี่อลันก่อนวันนี้มาดูกันว่าอันนี้จะ warm ก่อนนะฮะ พี่อลัน warm ก่อนอันนี้คือสายโจมตีเหรอ
สายโจมตีมันจะหมุนแบบนี้นะครับ หมุนรอบเลยนะ
อ๋อโจมตีหมุนรอบ
ใช้ energy เยอะเกินไป เนี่ย
มันก็จะหมดพลังก่อนใช่ไหมใช้พลังเยอะ
อ่า ใช่ มันใช้ energy เยอะแต่สายป้องกันอ่ะ มันจะใช้ energy น้อย
อืมพลังงานน้อยกว่า
พี่อลันขอใช้ตัวนี้หน่อย เดี๋ยวจะมาลองต่อสู้กับสายโจมตีตัวนี้นะครับค่อนข้างสูสีกันนะครับจังหวะนี้ ไม่เหมือนตัวนี้เลย
อย่างนี้ใครชนะรู้ยังไงเนี่ยหมดแรงก่อน
ครับ
เออ
อย่าอย่า
เห็นโดนมือเลย
อ่าอ้าวอ้าวอุ้ยสูสีกันมาก เฮ้ยจะตายแล้วเอ้ย โอ้โห
โอ้ย
energy หมดก่อนสายโจมตี
สีแดงแพ้สีเหลือง
สีเหลืองนี่เทพราชาเลยอะเดี๋ยวจะลองใช้ตัวเหล็กนะ
อเล็กไปเอาถาดนู้น
อ๋อตัวเหล็ก
นี่จะใช้ตัวเหล็กลงไป
ถาดเล็กมาเล่นก็ได้
โอเคสู้กัน
เลย จังหวะนี้ใช้ Spirit Boost
อืมรู้สึกว่าสีเหลืองจะอึดกว่านะ สองรอบแล้ว
โอ้โห
ให้น้องเล่นด้วยครับ
หลายรอบแล้วนะ
มาเดี๋ยวมาแข่งกับน้องกัน
น้องอยากลง น้องอยากลงด้วย
ใครจะชนะโอ้โห
มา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 แข่งกับพี่อรันนี่ใช้ตัวนี้นี่
พี่อเล็กคือมือใหม่อะ
ห้ามใช้ตัวเหล็กห้ามใช้ตัวเหล็ก เนี่ยมันถลอกเยอะขึ้นแล้ว
ถลาก
ถลอก
<laughs> ถลอก
มาอเล็กมาลงมา
ไหนอเล็กแค่ไหน
เว้ยอะไรมันทิ่ม
ใช้งานหนักจนถลอกเลยอะ
อะไรวะเนี่ย
อ่ะเล็กขยับมานี่ลูกให้พี่นั่งด้วย
ไม่ไม่ไม่อลันนั่งยองเอา นี่มันมา three two one go ชุดเอามา
อ่ะเอาไปสิ
ลง
เอาเล่นสิ
ไม่ลงอ่ะ
เอา
<laughs> ครับมาน้อง
งั้นไม่ให้เล่นแล้วนะ
เอามาเล่น
น้องอเล็กสู้หน่อยโอ้โห
งั้นไม่ให้เล่นแล้วนะ
มือใหม่สุดยอด
หนึ่งสองสามลง
โอ้โหโอ้โหสู้กันทั้งคู่เลยแกร่ง
จังหวะนี้เอาชึบโอ้ยมีคนนี้ดิฟนะครับ
โอ้โห น้อง น้องอเล็กสีแดงนะครับน้องอลันสีเหลือง
โอ
โอ้้รู้สึกว่า
อเล็กหมดแรงก่อนนะครับอเล็กหมดแรงก่อน
โอ้โห
เงียว
รอบนี้อเล็กแพ้นะครับ
อเล็กเอาใหม่ดิครับ
เอาใหม่
<laughs> ดูจมูกคนแพ้
เอาใหม่เร็ว
รถปีด
เลยครับ
อ๋อรถสปีดเหรอหลุด
ใครจะปิด
รถซีวิกลูก
มาสิครับ
มามามาเอาใหม่มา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 
รถซีวิก ฮอนด้าซีวิก
มาลงแรงขึ้นลงแบบ speed เลย
อ่ะเดี๋ยวรอน้องแป๊บนึง
โอ
อ้าวส้งสัยอเล็กจะหมุนหมุนแบบไม่มีแรง
อ้าว อ่ะเอาใหม่
ไม่อเล็กต้องอเล็กห้ามลงแบบเอาถึงแล้วก็ดึงแบบนี้อเล็กต้องอยู่ประมาณนี้แล้วก็ดึงเลย อยู่แบบสูงๆให้มันลง เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมา
โอเคเริ่มต้นใหม่
เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาลองใช้เบเบดแบบนี้บ้าง มาเล็กมา
อ่ะอ่ะโถูไป
หนึ่งสองสามไป โอ้โหตั้งแต่เริ่มก็แพ้แล้วครับ
อันนี้อาจจะเป็นที่แรง
โอ้ อุ้ยแรงเกินไป ตัวนี้อย่างแรงอ่ะตัวนี้ พี่รามว่าต่อแรกตัวนี้หน่อย โอเคโอเค โอ้โหตัวนั้นสายป้องกันของดีด้วย
อันนี้
มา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  เออเอาเอาเอา นี่ ขอหน่อย
น้องจะเอาอันไหน น้องจะเล่นตัวสีแดงอันนั้น
อ่าขอหน่อยครับตอนนี้มีการขอ
ตัวนี้อ่ะ
อ้าว
<laughs> ขอของเล่นกันแล้วครับอืมแลกเปลี่ยนกัน
สลับสลับสลับ
สลับกันนิดหน่อยอ่าลุยต่อใครจะชนะครับรอบนี้มาลุ้นกัน
เฮ้ ขอเอาเอาใหม่เอาให
โอ้
<laughs>
ม่อะไรเอาใหม่เอาใหม่
อ๋ออันนี้ อันนี้หมดแรงก็เนี่ย
หนูอย่าเอาลงพื้นลูก
อืม
อย่าเอาลงติดติดขอบข้างล่างสิ
ต้องสูงประมาณนี้สูงประมาณ
อืมยกสูงขึ้นมาหน่อย
สูงเข้า สูงตรงนี้ประมาณนี้
ใส่ได้ไหมครับ ใส่ได้ไหม ได้ไหม เอาใหม่
ไม่
อ่ะให้พี่อลันใส่ให้
ใส่ไม่ได้
พี่อลันใส่ให้หน่อย
อันนี้มาเอามาเอามา ให้มันตรงล็อก จับแล้วดึง จับแล้วดึง
ทำไม
ทะลุจอกันปั่นกันข้างนอกนะตอนนี้
อุ้ย อุ้ยของรันอย่างแรงอ่ะทะลุออกไปข้างนอกเลย
โอ้โหตอนนั้นเสือน่าจะทะลุไปแล้วตอนนี้ โอ้โหนิ่งเลย อันนี้ของใครครับเนี่ยสีเหลือง
อุ้ยอลันหมด energy เบีย
โอ้อลันแพ้ครับรอบนี้
เบียพูดกันนะโอ้โห
โควิโป้ชนะโอ้โห
กระเด็นออก
ขอดูหน้าตาคนชนะหน่อยครับ
ชื่ออะไรนะ
อเล็กจะนะ
โอ้โหเย่ยกมือหน่อย
เย่สิเย่
มามามาทุก
เอาตบมือ
เอ้
คนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะใส่แบบเต็มแรงเลย
ครับเห็นครับดูหน้าคน
หนึ่งสองสามแรง
ใครใครมาเยอะตอนนี้ มีลุ้นแล้วครับคือ
ของอเล็ก ของอเล็กออกมาข้างนอกแล้วครับ
อเล็กมังนอกเหรอ
อ้าวอเล็กหมดแรงแล้วลูก
อ้าวอเล็กเล่นอะไรเนี่ย
อเล็กหมดแรงเหรอลูก
โอ้โหใครจะหมดแรงก่อน
แงว
โอ้อเล็กหมดแรงก่อน
อเล็กหมดแรงคือเป็นไงครับ
รอบนี้พี่อลันชนะนะครับ รอบหน้ามาลุ้นกัน
มามามา ทางนี้
โอ้ อ้าวอันนี้หยอดทำไมเนี่ย
เออ เออโอ้ย
เดี๋ยวอันนี้อรุณก่อนเหรอเฮ้ยดูดู
อุ้ยอุ้ยอันนี่ปั่นมันรู้เลย
โอ้ อันนี้เล่นข้างนอกแล้วดินแล้ว มันแรงจัดเหรออลันเนี่ย
ได้ไหมลูก
ใช่ใช่
โอ้
เอา
โหดู
อเล็ก อเล็กต้องดึง
หลุด
อเล็กเอาใหม่เอาใหม่
ดึงข้างขวาอ่ะหยิบออกมาลูก
หลุดเลยอันนี้
เปลี่ยนมือดึงเปลี่ยนมือดึงครับ
อเล็กมันต้องจับแบบนี้อย่าเพิ่งมันจับแบบนี้อเล็กอเล็กจับแบบนี้
เดี๋ยวให้พี่รันสอนเนี่ย
อเล็กจับแบบนี้เนี่ยดึงแบบนี้มันต้องจับแบบนี้ เอาด้านนี้ออกแล้วก็ดึงแบบนี้ไม่ใช่ดึงแบบนี้
อ่าโอเคได้ไหมลองดูท่า
ต้องใช้
ดึงแบบนี้
จับกัน
มือขวาดึงลูกใช้มือขวาดึงนะอ้าวดูด
อ้าว
<laughs> อ้าวโบเบ
อ้าว
อย่าดึงเชือกเชือกมันจะขาด
อ่ะปล่อยก่อนครับ อ่ะเอาใส่ก่อน
มีฮาเนี่ยเนี่ย
อ่ะเอาใส่ก่อนเบเบดใส่ก่อนใส่ให้ตรงล็อกลูก เห็นร่องมันไหม
โอ้โห สองครั้งแรกนี่สลับกัน
อืม
อืม
โอเคได้แล้วครับอันนี้ครับ
อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามเฮ้ย
อ้าวหลุดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มีปั่นข้างนอก
เฮ้ย อันนี้ปั่นเท้าลุงเทนเลยอ่ะ
โอ้โหเละเลยเนี่ย
ใส่ใส่ให้แน่นสิลูก
ครับอันนี้อันนี้อันนี้เล่นเอาฮานะครับน้องอเล็ก
มันใส่ไม่ล็อก
เดี๋ยวดูรอบนี้โอ้
โอ้โหอเล็กอเล็กทำ
อ่ะให้พี่ใส่
ฮาแล้ว
แตก
ให้
อเล็กทำลูกอ่ะ
อ่าอ่าไม่เอาแบบนี้ลูกเห็นไหมน่ะลูกอ่า
มันต้องห้ามดังกง เวลาหมุนน่ะมันต้องหมุนแบบ แบบแค่ใส่แค่นี้พอ เวลาใส่มันใส่แค่นี้พอ
โอเคเข้าใจ
พอใส่ปุ๊บใส่แบบนี้เลยแล้วก็หมุนนิดนึงแล้วก็ดึงได้เลย
โอเค <laughs> อันนี้นักเรียนเข้าใจนะครับ พร้อมลุย
ดึง
สู้ตาย
สองสาม อ้าวดึงไปไหนกันล่ะนะ
โอ้โหเล่นอะไรกันเนี่ย ถาดเถิดไม่เล่นกันละ
อะไรยาอะไรยา มันหนูนั่น
อ้าวของอเล็กอยู่โน่นลูก
ไหนเล่นอยู่นู่นนะ
เบียร์โป๊
อ๋อ
ชนะใครนะ
โอ้เบียร์โปชนะโอ้โห
เบียร์โป๊อเลชนะ
โอเคครับโอลิฟ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเคครับ
ไปปั่นจักรยานเล่นก่อน
เบียร์โปชนะ
อ้าว คนแพ้ไปแล้วลูก
โอเค สรุปว่าพี่อลันแพ้นะครับ ตอนนี้รอบนี้
จักรยานหน่อยอยากปั่นจักรยาน
อันนั้นอันนู้นอยากไปจักรยานแล้วครับ
ระวังรถมาอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปรถมาเยอะ
อันนี้เปลี่ยนแนวแล้วจะไปเล่นจักรยานกันแล้วครับ ตอนนี้
โอเค
Beyblade ไม่ไหวแล้วครับ สำหรับคลิป Beyblade ก็เดี๋ยว
อารันรถข้างหลังลูก
แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปปั่นจักรยานกันต่อ